สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับผม วันนี้แอดจะมารีวิวรถไถนะครับ เป็นรถไถเข้าใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ รถคันนี้แอดไปรับมาเองนะครับผมที่ จังหวัดอุดรธานีครับ เป็นรถ ของ พี่ผู้หญิงนะครับ ใช้ในลานข้าวลานมันนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรอบๆพี่แกบอกว่าไม่เคยเอาไปทำนานะครับ มีแต่ไถสวนเล็กๆน้อยๆครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บสะสมเลยครับ เพราะว่าตัวรถได้ความเดิมความใหม่ๆ อันนี้แอดรับประกันว่าสีเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีครับ ไม่เคยเก็บสีครับ แล้วก็ อันนี้แค่ล้างน้ำแล้วก็ เช็ดแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ ไม่ได้ขัดสีนะครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ ยางหน้านะพี่แกบอกว่า เปลี่ยนมาเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วนะครับ ดอกถือว่าสวยอยู่นะครับ เป็นยางซูเปอร์สโตนครับ ประมาณ 80% นะครับ ได้อยู่ ดูครับ ดูพวกแป๊บพวกวาล์วครับ control วาล์วมันยังเป็นสีเลื่อมๆอยู่ครับ คือรถแบบไม่ได้ทำนาจริงๆครับ เดี๋ยวแอดจะเปิดห้องเครื่องให้ดูอยู่นะครับ ใบสังเกตลองสังเกตใบมีดหน้าครับ สีเดิมมันยังไม่ค่อยถลอกนะครับ พูดง่ายๆสีเนี่ยครับ สีตัวใบมีดนะครับ ที่เขา นะครับ แผ่นคมใบมีดยังสีเหลืองๆยังมีอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานมาน้อยจริงครับ มาดูข้างรถด้านนี้ก็ สวย กิ๊บเลยครับผม เดิมเดิมจริง ๆ ครับ เป็นรถ ที่ อุดรธานีนะครับ ที่ แอดไปรับเองครับ พี่ผู้หญิงเป็นเจ้าของรถนะครับ เดี๋ยวอาจจะให้ดูบัตรประชาชนอยู่ครับ ตัวสลงสลักนี้แน่นนะครับ ยางหน้าซ้ายให้อยู่ประมาณ 80% นะครับซูเปอร์สโตนเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปี2ปีที่แล้วเหมือนกันครับ ดูครับตัว แกนคลัตช์ก็ยังสวยๆครับ ยางหลังนะ ทั้งคู่เลยครับ ให้อยู่ประมาณ 70% นะครับผม ก็เพราะว่าเป็นรถที่วิ่งบนคอนกรีตนะครับ อาจ จะสึกอยู่ครับ เบาะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ FC ครับ แต่เดี๋ยวแอดเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เนาะเพราะว่า มัน น่าจะพองอะครับ รถใช้งานมา500 ชั่วโมงนะครับ500 ชั่วโมงแท้นะครับ มาดูผาน นี่สีกระบอกผานยังสีเดิมอยู่นะครับนะ ยังเป็นสีแดงๆอยู่ คือรถใช้งานมาน้อยครับ อาจจะมีถลอกเพราะว่าแบบมันหลายปีเนาะครับ เดี๋ยวเปิดแอดจะดูเปิดดูห้องเครื่องให้ดูครับ ใครได้รถคันนี้ก็เหมือนได้รถใหม่นะครับผม ถ้าเป็น B21 มันจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ นะครับสีมาร์กสีอะไรยังอยู่นะครับผม พวก สีมาร์กสีอะไรยังอยู่นะครับ สี เดิมครับเดิมจริงครับเดิมจากศูนย์เลยครับ แห้งๆครับ ก็วันนี้แอดมารีวิวนะครับ สภาพคือ1 ใน 500 คันเลยก็ได้ครับไม่ค่อยเจอสภาพสวยๆแบบนี้ครับเพราะว่ารถ B21 ก็ออกมาหลายปีนะครับคันนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเป็นชื่อของพี่ผู้หญิงนะครับ แกก็อายุประมาณ60กว่าปีแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ จอดหลายวันนะครับ ดูพวกแป๊บอะไรมันยังเป็นสีทองๆอยู่เลยครับยังสีใหม่ๆอยู่ อยากจะไถให้ดูอยู่ครับแต่ไม่มีที่ไถครับ รถ500 ชั่วโมงนะครับมัน โอ้ย เนี่ยครับสภาพสวยๆเลยครับผม ก็ฝาก FC นะครับถ้ายัง ท่านใดที่หารถไว้ใช้ในนาหรือว่าใช้ ในไร่ในสวนนะครับเป็นรถไถเล็กครับ อยากจะได้รถไปใช้งานนะครับ หารถสภาพดีๆครับ ก็คันนี้แอดแนะนำครับ ถ้ามองหารถญี่ปุ่นเก่านอกครับ ที่ราคาแพงๆครับ ลองมาดูตัวนี้ เอาไว้ใช้งานน่าจะดีกว่าไหมครับ เพราะว่าอะไหล่ที่ศูนย์คูโบต้ามีทุกศูนย์นะครับผม B21 B24 พื้นฐานคือรถ บล็อกเดียวกันนะครับ เพียงแต่ B24 จะเป็นพวงมาลัย power ครับ B27 เหมือนกันครับ เป็นพวงมาลัย power ส่วน อะไรอย่างอื่นก็แทบจะ เหมือนกันหมดนะครับผม ต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ แอดตั้งราคาไว้ 174,000 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ ถ้าตามเส้นทางแอดก็ส่งให้ฟรีครับ ถ้านอกเส้นทางอาจจะมีค่าขนส่งนิดๆหน่อยๆครับ ถือว่าช่วยกันครับ เพราะว่าแอดใช้รถบรรทุกใหญ่ครับผม ก็อยากให้เอาไปใช้งานกันครับผม เพราะว่ารถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ มันไม่ค่อยมีนะครับ มันหายากครับ สีเดิมครับ แค่ล้างน้ำเฉยๆแล้วมาจอดเนี่ยครับ ยังเป็นรอยหยดน้ำอยู่เลยครับ ราคาตั้งไว้ 174,000 นะครับ ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ 084-389-6402 นะครับ แอดรับสายเองนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ทดสอบไถให้ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับเพราะว่ารถคันนี้มันสวยครับ แอดก็ไม่อยากจะเอาไป ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ รถ 500 ชั่วโมงเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอารถสวยๆมาฝาก สวัสดีครับ